สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่
ไม่รู้ ดวง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านเข็กน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 วันนี้พวกเราจะพามาชมห้องน้ำมีชีวิต ตามโครงการสุขาดีมีความสุข ไปดูกันเลย
เย้ โรงเรียนบ้านเข็กน้อยมีสุขาที่เพียงพอกับนักเรียนทุกคน มีการแบ่งเป็นสุขาชายและสุขาหญิงอย่างชัดเจน มีการดูแลปรับปรุงซ่อมแซมพร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ มีการปฏิบัติเกม 5 สอคือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะและสวยงามค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายสุขาดีมีความสุขเสริมสร้างสุขภาพและความปลอดภัยค่ะ
และด้วยหลักของความสำคัญของการมีห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัยและมีพอต่อการใช้สอย ตามหลัก 5 สอได้แก่
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำสดใสใจต่อไป
สะดวกโรงเรียนของเรามีห้องน้ำแบบนั่งยองแบบนั่งชักโครก และมีอ่างล้างมือที่สวยงาม และเพียงพอต่อนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ
สบายที่นี่คุณครูและนักเรียนเราสามารถเข้าห้องน้ำเดียวกันได้ เพราะโรงเรียนเรานั้นทั้งสะอาดสะดวกและปลอดภัย เป็นคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับค่ะ
สุขลักษณะโรงเรียนของเรานะคะ มีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระ แถมโรงเรียนของเรานั้นยังมีกระดาษสำหรับห่อผ้าอนามัยแบบรียูสที่ทั้งสะอาดปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนค่ะ
สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรามีความสวยงาม มีกระจกที่ใสสะอาด ไม่มีคราบน้ำให้กวนใจ และยังมีใบมะกรูดใบเตยที่ช่วยดับกลิ่นของห้องน้ำทำให้ห้องน้ำหอมสดชื่นได้ค่ะ
ค่ะ หลังจากได้เข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีมีความสุขมากๆเลยค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเราให้ความสำคัญในเรื่องมาตรฐาน และความปลอดภัยและความสะอาดของห้องน้ำทำให้โรงเรียนของเรา มีมาตรฐานที่ดีมากๆ พวกเรามีความสุขและสดชื่นมากๆเลยค่ะ
สบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจต่อไป